รีวิวเสบียงปีใหม่นะครับ ประมาณหนึ่งถังเต็มๆก็เอากระมังไปทางนู้นเลย
มีนิดเดียว
เมียดเอากระมังไปทางนู้น
แทนแท น
อันนี้คืออะไร
นั่นหยัง
ทุเรียน
โอ้ยเหม็น
ไปละไปเลยมึงไปกระจ่อยเลย มันมากิน
ทุเรียนจ้ะลูกใหญ่ๆเราจะทำน้ำกะทิทุเรียนกัน คุณยายรับหน่อย อันนี้หมูยอ อันนี้เอามาฝากคนขายของ เห็ดออรินจิ มาล่า วุ้นเส้นของยำ ผักสำหรับยำ ต่อไปอุ้ยน้ำแข็ง โอ้ย ปลาทะเลนะจ๊ะ
ปลาเก๋าให้ปลาเก๋า
ปลาอะไร
ปลาเก๋า จะทำเมนูอะไร ปลาเก๋า
ยังไม่รู้
นี่อันนั้นคือ
อันนี้ขอบคุณคนจันทบุรีนะคะ ป
ปูทะเล
ู
โอ้โห
ว้าว
เอเอาเลยนะนี่เอาเรื่องเข้าแท้เข้าแล้ว
ปู กุ้ง
กินแล้วแก
กุ้งลายเสือด้วย
แล้ว
กุ้งลายเสือ
เตออกแล้ว
โอ้
ถ้าแน่หอยถ้าแน่บดีกินแล้วแกอี
ดี
ไซส์นี้มันโลละ400-500นะเนี่ย
กุ้งลายเสือนะจ๊ะ
โอ้กุ้งลายเสือ
นี่
อันนี้ มาจากจันทบุรีนะฮะ
หอย
หอยนางรม
หอยนางรม อันนี้มันไม่สดแล้วเราต้องเอาทอดนะกินดิบไม่ได้
ว่ากันนะน้องมันว่ากันนะน้อง
หอยนางรม อันนี้
นั่นไงห่อหมกปลา
ห่อหมกห่อหมก
เดี๋ยวหาใบตองมาห่อ
ปูนะจ๊ะปู
โอ้
ปูนี่นึ่งมาเรียบร้อยเพราะว่าถ้าเอามาสดๆอ่ะเนื้อมันจะหาย
น้ำมันจะฝ่อนะ
ใช่ ว้าวว้าวว้าวว้า
ถ้าทำสุกแล้วแช่เนื้อไม่หายนะแต่ถ้าแช่จน
ว ดึงเสื้อขึ้นให้หน่อย
แช่สดๆมันจะเนื้อจะหาย
ปลากระพ
ว้า ว
ง
ไซส์ตัวละโลนะฮะ
ไม่ใช่ปลาเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ปลาเลยนะ
ปลาดุก
ไม่ใช่
မဘူး
ปลาสวาย
เออ
မဘူး
ไม่ใช่ปลาสวายนะจ๊ะปลากระพงนะจ๊ะ ปลากระพงอยู่ข้างในอีกนะหลายถุงเลย
ดู
မသိလို့ရှိရင်သူက ပါနေ လို့ပဲ
แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งไม่ไหว นี่ในนี้
ဟိုဟိုအောက်မှာအများကြီးပဲရှိသေးတယ်
ปลากระพงข้างในเลย
ဟိုက ဟာအနာ
วันนี้ FC มาถึงบ้านนะฮะ <laughs> FC
วันนี้เราจะกินอะไรก่อนดี
กินหอยเอ้ย
<laughs> นี่เราจะกินอะไรก่อนดี ดูซิดูซิดูซิ
กินปู กินปูก่อน
อัน
ว้าว
อุ้ย
โอ้โหอันนี้ตัวมันเริ่ม ดูกระดองนะ
ฉันจองตัวนี้นะฉันจองตัวนี้นะ
น้อง
ไซส์น่าจะครึ่งโลได้มั้งตัวเนี้ย
โอ้โห
โอ้
ดูกล้ามเลย
โอ้โห
โอ้โห อันนี้บอกเลยนะว่า
อันนี้
เราไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้คือของฝากจากจันทบุรีนะฮะ
ปูหมูปูหมู
ปู ปูแหม
อืม
เฮปูสแหมอันนี้ปูแป้น
อันนี้ปูแป้น
ปูแป้นนี่กินได้กินปีนึงได้กินครั้งหนึ่งนะฮะ
เออปีหนึ่งครั้งเดียว
มีไปแค่ปีละครั้งนะอันนี้เอามายำ
แล้วก็มีเฉพาะ
เหมือนปูแจง
แหลมสิงห์เลยนะฮะ
นี่เอามายำนะคะ
เดี๋ยวเมนูนี้เราจะทำให้นะให้ดูนะครับ ติดตามเลยนะครับ ยำปูแป้นนะครับ
ဦးရဒီထိပ်ပါရှင်
เห็ด
โอ้ทุเรียน
ค่ะอะไร กินอะไร
หอมทุเรียน
หืม กินทุเรียน
แม่บอกหอม
ได้กินทุเรียน
ทุเรียนเก็บไปแล้ว
ทุเรียนอยู่ไหนไม่รู้แล้ว
เออเอานั่นมาให้แม่ได้ไรไอ้ที่เอาไปนึ่งเลย ที่หัวนึ่งเนี่ยห่อหมกแป้งเอาไปนึ่งไป อันนี้ของไหนนะ
ဒီဟာလေးဟိုမှာ
ต้องทำกระทงนะแม่ ทำกระทง
พี่แมวเอาใส่ถ้วยนึ่งเลย
ใส่ถ้วยอ่ะ <laughs> มันจะหอมป่ะมีใบตองอ่ะ
เอาใบตองมี
ทำ
แป้งกระทงก็ได้
แป้งกระทงหนึ่ง
อืม
เอาลงน้ำแข็งก่อน
เอาออกหมดละ เอาออกมามีที่ใส่
เดี๋ยว
ใช่
แล้ว
แนมนี่แกมันมี
ตอนไหนที่จะกิน
ตอนเย็นค่อยผัดปู
เออตอนเย็นค่อยผัดปู
ตอนเช้ากิน จอผักกาดกัน
อืม
อ่ะแล้วก็บ่ทอดหอยให้
แล้วก็
อันทำฮะ
น้องกะทิ
ทอด
เนี่ย
ย้าย